ทุกคนเดี๋ยว วันนี้จะมารีวิวหลังจากที่ลบรอยสักนะ ผมลบรอยสักมาประมาณปีกว่าแล้ว2 ปีแล้ว ผมลบมา3รอบนะ เดี๋ยวให้ดูนะรูปก่อนที่ผมจะลบนะ ก็คือจะเป็นที่มือนี่แหละนะอ่ะเดี๋ยวให้ดู เนี่ยเห็นไหม ก็ มันชัดมากนะผมสักเองนะตอนนั้นก็คือสักเล่นนี่แหละเล่นเล่นสักมาประมาณ 5-6 ปีได้แล้ว6 ปี 6 ปีกว่านั่นแหละ7 ปีนั่นแหละสักแล้วก็เพิ่งมาคิดจะลบตอนประมาณ2 ปีที่แล้วนี่แหละ2 ปี 2 ปีกว่าๆที่แล้วนะครับเพราะตอนนั้นอยากจะไปสอบ ตำรวจเนาะตอนนั้นแล้วก็สุดท้ายก็ไม่ได้ไปสอบ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวให้ดูนะเนี่ยตอนนี้นะครับตอนนี้มันเป็นยังไงนี่เห็นไหม จะไม่มีแล้วนะคือมันจางนะครับเนี่ยเห็นไหม ไม่มีเลยนะครับ คือ ถ้าคนที่ไม่รู้ว่าผมเคยสักมาเนี่ยก็จะมอง ไม่เห็นแล้วแทบไม่เห็นแล้วแต่ว่า คือผมเนี่ยผมยังจำเค้าโครงมันได้ว่ามันเคยอยู่ตรงไหนเห็นไหม เนี่ยครั้งละ 1,500 นะ 1,500 1,500 3 ครั้งนะครับ ในระยะเวลาก็มันจะใช้เวลา30 วันแล้วก็ไปซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ30 วันขึ้นไปอะครับ แล้วก็นั่นแหละ30 วันขึ้นไปก็ผมลบอยู่3 รอบนั่นแหละ ร้านมันอยู่ที่ซอยสวนสยามนะ มันชื่อรู้สึกว่าจะเป็นชื่อ IQ ลบรอยสักอะไรสักอย่างนี่แหละ อยู่ที่ซอยสวนสยามนะครับก็ ก่อนที่เขาจะลบอ่ะ เขาจะเอา แผ่นเจลน้ำแข็งอ่ะมาประคบที่มือก่อนให้มือมันชาเลย คือ ให้เรารู้สึกว่ามันชาทั้งมือเลยนะครับแล้วเขาก็ใช้เลเซอร์จิ้มเลยยิงปึ๊บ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 แป๊บเดียวประมาณ5 นาที 5 นาทีได้แหละ4 นาที 5 นาทีแป๊บเดียวนะครับแล้วก็เสร็จนั่นแหละแล้วก็เขาก็จะเอาครีมไม่รู้ครีมอะไรทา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 เพื่อไม่ให้ผิวมันแห้งเนาะแล้วก็อย่าอาบน้ำประมาณสักไม่ใช่อย่าให้โดนน้ำประมาณสักวันหนึ่งวันกว่าๆมั้งหรือ2 วันนี่แหละก็จะมีอะไรปิดให้นั่นแหละเอาผ้าคอตปิด นั่นแหละประมาณนี้เขาวัดเป็นเซนนะราคา เซน ไม่รู้ยังไงแล้วแต่รู้ว่าเขาวัดเป็นเซนนะครับก็ประมาณนี้เนาะ ก็ให้เพื่อนๆได้เห็นกันเผื่อใครที่จะอยากจะลบรอยสักนะเนี่ยอันนี้ผมรีวิวให้ดูเลยนะครับจากที่ผมเคยไปลบมาจริงๆนะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดถูกใจด้วยนะก็ถ้ามีประโยชน์ก็ลองแชร์ไปให้คนอื่นดูนะครับครับสวัสดีครับ